สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้ามาอัปเดตสวนให้เบิ่งจ้า บักถั่ว กำลังเลื้อยขึ้นค้างจ้าพี่น้อง พู้นอีกพุ่มหนึ่งจ้า ปีนี้ปลูกบักถั่วจ้าพี่น้อง บักถั่วพุ่มขาว แต่มันคือขึ้นค้างแบบนี้ดู นี่ ฝนตกทุกมื้อเลยจ้า อัปเดตบักพริกใหญ่ให้เบิ่ง หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งอีกต้นจ้ะ อีกต้นหนึ่ง หน่วยบักพริก อันนี้กำลังสิสุกจ้ะพี่น้อง อันนี้ห่อไว้ ให้มันสุก นี่จ้ะ ลูกใหญ่แฮง อุ๊ย อันนี้แมงวันทอง แมงวันทองเจาะแล้วพี่น้อง บักฮุ่งค่ะ บ่ค่อยติดลูกพี่น้อง หอยทากหลายหลาย หอยทากขึ้นไปพุ้น ติดดอกออกลูกแล้วก็เน่า ต้นพริกต้นนี้จ้ะพี่น้อง ท่วมหัวแล้ว ต้นพริก อยู่ในกล่องโฟม ข่า มีเกือบครบทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง กล้วยกำลังแทงปลี ออกเครือแล้ว นี่ก็ได้ประมาณ 5 หวีจ้ะ ให้เข้าไปเบิ่ง นับเบิ่งได้ 5 หวี นี่พี่น้อง เนี่ย รุ่นได้ 6 หวี คือสิบ่ได้ดอกจ้ะ สิได้ 5 หวี 1 หวี 2 หวีโน่น 3 หวี 4 หวี 5 หวีเนี่ย กล้วยหอมทองจ้า ต้นมันดู ลำต้นมันใหญ่ใหญ่ หน่อก็หลายจ้ะ อันนี้เอาไว้เป็นต้นที่สอง หน่อหลายคักพี่น้องเนาะ ข่าเหลืองจ้ะนี่ ข่าเหลือง ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งจ้าพี่น้อง ไปกันจ้า นี่ก็พริกจ้ะพี่น้อง พริกกะเหรี่ยงขาวจ้ะ กำลังออกดอก ติดลูกก็หลาย พุ้นจ้ะ นี่ต้นนี้ติดลูกหลายแล้ว เก็บกินเรื่อยๆ จ้ะ ต้นมะกรูด นี่ก็ใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูด อันนี้ไผ่กิมซุงจ้ะ ไผ่กิมซุง ต้นมะกรูด เบิ่งเขาเจ้ากินพี่น้อง เขาเจ้ากินแบบเนี้ย มีคนมาเอาใบมัน เขาเจ้ารูดเอาเลยจ้ะ ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมเลย เนี่ยพริกต้นหนึ่ง พริกต้นหนึ่ง ติดลูกดกแล้วพี่น้อง กำลังออกดอกเต็มเลย หอยทากหลายหลาย ฝนตกหอยทากหลายพี่น้อง มะเขือ อันนี้มะนาวเลมอน ออกดอกแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ติดลูก ลูกร่วง บักพริก ต้นบักฮุ่งพี่น้อง ข้างในฮกแฮงจ้ะ เมื่อวานได้มารื้อ อันนี้มะเขือพวงต้นเก่า สางมันออก มันฮกหลายจ้ะ นี่ต้นพริก พริกอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดกเด้อจ้ะนี่ ดกดกนี่ ให้เบิ่ง ก็มีคนมาเก็บกินอยู่เด้อจ้ะ ใบมะกรูด มะพริก อีกต้นหนึ่งกล้วยหอมทอง เบิ่งดอกมะพริกพี่น้อง ให้เบิ่งดอกมะพริก แต่มันเป็นหงิกๆ จ้ะ ใบมันหงิกๆ ข่าเหลืองกอใหญ่ เอาไว้ไปปลูกอยู่สระทุ่งนาจ้ะพี่น้อง มันกล้าเอาไปหลาย ย่านมันตาย เผอิญว่าปีนี้ฝนตกดีจ้า อำเภอปางกู่ ศรีสะเกษ พี่น้องสิให้เบิ่งเครือกล้วยเด้อ สิให้เบิ่งกล้วย ให้เบิ่งกล้วยพี่น้อง ให้เบิ่งกล้วย อาจสิบ่เห็นแต่มันมืด อันนี้ก็ห้าหวีคือกันจ้ากำลังใหญ่ พู้นอีกต้นหนึ่ง ห้าหวี ดอกแค ดอกแคก็ได้กินเรื่อยๆจ้ะ เบิ่งเด้อกอข่าเหลือง กอนี้กอใหญ่แฮงจ้ะ อีกมุมพู้น มุมที่ดินขุยๆน่ะ ขุดเอาไปปลูกอยู่นาจ้ะ สองสามหลุมนี่แหละ มีแต่ต้นข่าเด้พี่น้อง เพราะว่าซับหน่อข่าจ้ะ นี่ก็พริก ต้นพริกหลายจ้ะ เหมือนปีนี้ นี่กล้วยต้นหนึ่ง ต้นที่สาม กำลังแทงหน่อ สงสัยใกล้สิออกปลีแล้วพี่น้อง เบิ่งหอยทากดูนี่ หอยทากหลายหลาย หอยทากหลายแฮงพี่น้อง มันไต่ขึ้นพุ้น มะนาวเลมอนปลูกจากเม็ดจ้ะพี่น้องนี่ ปลูกจากเม็ด ติดดอกแต่ว่าบ่ทันติดลูก เดี๋ยวไปปลูกอยู่สาทุ่งนาจ้ะพี่น้อง เบิ่งหอยทากหลายหลาย อุ้ย เบิ่งนะ หอยทากขึ้นต้นพริก บักฮุ่ง กำลังเห็นลูกน้อยๆพี่น้องน่ะ ติดดอก ต้นมันหักตอนนั้นจ้ะ ตอนล้มๆน่ะ ก็เลย ตอนสาวมันเลย เอาถุงยางคลุมมันไว้จ้ะ หอยทากหลายแฮงพี่น้อง พุ้นน่ะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนพุ้น หอยทาก มีแต่หอยทากจ้ะ ข่าแดงน้อยเด้อพี่น้อง พุ้นมีแต่กอข่า ขี้คร้านเข้าไปข้างในจ้า โอเคพี่น้อง มื้อนี้ส่งแดดออก หกหก ฝนตก ต้นแค ดอกแคเก็บทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งนี่ดอกแค เก็บซุมื้อเลย เนี่ยดอกหนึ่ง ที่ส่ำนี้ล่ะจ้าเพิ่นให้ปลูก บ่ค่อยหลายปานใดเด้ หลังตึกจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ เนี่ยสุดแค่นี้จ้ะพี่น้องนะ กล้วยน้ำว้าเตี้ยจ้ะนี่ต้นหนึ่ง กำลังแทงปี ยังบ่ได้แทงปานใดนี่ อ๋อ สิเตี้ยส่ำใดรอเบิ่งจ้ะพี่น้อง ต้นหอมเลย โอเคจ้า แค่นี้ก่อนจ้าพี่น้อง